กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทำ quest กันนะนี่ฮะทำ quest เสร็จแล้วนะฮะปิกาจูตัวแรกครับ นี่จับเบาๆดันเป็นปิกาจูตัวคนละตัวนะฮะกับตอนที่ปล่อยตอน The Movie นะ <laughs> ตัวนั้นก็เลยกลายเป็น rare ไปนะฮะนี่ตัวโอ้โห ไอ วี สิบห้าอะไรวะนะเมื่อกี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเราจับต่อครับนี่ฮะนี่ฮะปิกาจูแล้วก็เขาจะมีแว่นส่องด้วยนะอ่านะฮะนี่ฮะดำ quest ไปมาดูกันว่าผมจะได้ shiny หรือเปล่านะฮะมาลุ้นกันนะฮะเรียบร้อยจับไปแล้วครับจับไปแล้วก็ต้องไปจับใหม่นี่ไม่ยอมลดลาวาศอกหรอกนี่มาสามแปดเก้าไม่ shiny ครับผมเปิบเขาให้นะฮะก็อ่าใครยังไม่เสร็จก็ทำนะเสร็จภายในวันเดียวนี่แหละนะครับก็ใครยังไม่ทำก็รีบๆทำนะครับเพราะเดี๋ยววันที่เก้าก็จะหมดอีเวนต์แล้ว quest นี้ก็จะหายไปแล้วนะจ๊ะแล้วปิกาจูก็จะหายากแล้วก็ปิกาจูที่ได้จาก quest นะครับ ไอ วี จะต่ำสุดคือสิบ สิบ สิบนะครับจะได้ ไอ วี ดีๆทั้งนั้นเลยถ้าใครได้ shiny จาก quest เนี่ยโอ้โหเก่งเลยนะฮะก็จะได้ไอ shiny ไอ shiny ไอ วี ที่ดีที่ควรค่ากับการเก็บนะและอันนี้ก็โอ้โหปึ๊บนี่ฮะเกรดฮะนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วจะหมดอยู่แล้วฮะยังไม่มี shiny โผล่เลยนะครับโอ้โหแย่มากนี่ฮะมาสามแปดห้านี้จริงๆก็พอใช้ได้นะเอามาตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยตัวสุดท้ายเป็นยังไงครับไม่ใช่นี่แต่สี่ศูนย์สองครับท่านผู้ชม สี่ศูนย์สองมันคือตัวร้อยของ quest ครับผมเดี๋ยวเช็คให้ดูครับนี่ขอขิงเลยพิกาจูไม่ใช่นี่แต่เต็มร้อยโอ้ยดีใจสุดๆเลย